หลังจากที่บ้านกลางป่าของพวกเราถูกผีไส้ไหลบุกเมื่อปีที่แล้ว พวกเราคิดว่าไล่มันกลับป่าได้สำเร็จแล้วแต่ไม่เลย มันกลับมาอีกครั้งในวันคืนก่อนวันคริสต์มาส ครั้งนี้พวกเราต้องทนกับความหนาวและการรุกรานของผีไส้ไหลตัวใหม่ เตรียมไม้ให้พร้อมแล้วไปลุยที่บ้านหลังเก่ากัน เย้
เอาอีกแล้
วู
วจริงๆอ่ะ
เย
จะปีใหม่แล้วหิมะตกหิมะ
้
ทำไมเราต้อง
ฉันจะบอกว่า
ตก
กลับไปบ้านหลังเก่าด้วยวะ
วันปีใหม่เนี่ยพวกนายดูดิอากาศแบบโอ้โหหนาวมาก
ใช่
อ่า
ดู
เราจะเตรียมพร้อมไปแคมปิ้งที่บ้านหลังเก่าของฉันเอ
พวกนายพวกนายพวกนาย
ง
ไอ้หลังเก่านั่นนะฮะ
เคยได้ยินป้าที่เขาบอกว่าหนาวจนฟันออกปากนี่ฉันหนาวจนกะโหลกออกมาจากหัวเลย
มีเข่าด้วยอ่ะจุ๊บแจง
เออใช่ นอกจากมีกะโหลกแล้วยังมีเขี้ยวเหยินๆของเธอด้วยอะ
เหยินเหรอหึ
เคี้ยวเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยจัดการจัดการ
นี่ซึ่งในวันก่อนวันคริสต์มาสเนี่ยมันก็จะมีหิมะตกมาแบบนี้ฉันอยากเล่น snowman มาปั่นมนุษย์หิมะด้วยกันไหม
ผมจะเอาหิมะปาหัวหน้า
ฉันปั้นเสร็จแล้ว
ฮะ
อ้าว ขี้โกงอันนี้มันปั้นอยู่แล้วปะโธ
อันนี้ของฉันปั้นไว้ไง
โธ่เอ้ยขี้โม้จุ๊แจงไม่มีทางปั้นสวยขนาดนั้นหรอกอย่างมาก
โอ้โหมันยาก
ได้
ก็เป็นได้แค่มดตะนอยอ่ะก้อนเล็กๆจุ๋ยเดียว
ตรงไหนเนี่ย มันไม่เห็นจะยากเลย
ปั้นยากกว่าตุ๊กตาหิมะอีกเพราะปั้นมตนอยเนี่ย
ก็หน่อยนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านหลังเก่าของฉันดีกว่าครั้งนี้เนี่ยฉันคิดว่าจะกลับไปเอาของจากที่ปีที่แล้วที่พวกเราเล่นแคมปิ้งค้างไว้อะนะมา
อ่า
พร้อมแล้วไปลุยกันเลย
เลกู
ไปเลย
ว้าว
เย้
บ้านหลังเก่าที่เราคุ้นเคย
อุ้ยครั้งนี้คุณลุงทำความสะอาดให้ฉันด้วยล่ะดูดิมีเขาปั้นหิมะไว้ให้พวกเราเล่นด้วยโอ้ย
นี่แน่
ว้าว
เอ้าปากันเลยเหรอ
โอ้ยจุ๊บแจงมันหนาวโอ้
เฮ้ยมันสโลว์นะทุกคน
โอ้ดูควันออกมาจากตัวฉันไปหมดเลย
โอ้โหมันติดสโลนะ
เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านดีกว่าว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้านที่เราไม่ได้มาบ้านหลังนี้เป็นปีๆเลยนะเนี่ย
ใช
นี่เราติดไฟ
่
ใช่
cozy light นี่ไฟระยองระยางเห็นไหม
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราต้องติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะเพราะว่าตอนกลางคืนเขาบอกว่าชอบมีหมีมาขโมยของ
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วนี่อะไรอ่ะ
กองไม้ไงช่วงนี้หน้าหนาวเราก็ต้องก่อกองไฟกันดิเพื่อน
อ๋
โอ้เออใช่
อ๋อ
อ
บ้านฉันลืมซื้อฮีเตอร์มาด้วยอะดีงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ไม้อันนี้เดี๋ยวเอาไปเติมฟืนเติมไฟที่บ้านแล้วกัน
โอเค
ระวังฟืนระวังไฟด้วยนะครับ
หนาวจังเลยเนาะ ในบ้านแม่ฉันบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยอ่ะไม่รู้มีเซอร์ไพรส์อะไร
เฮ้ยมีสไปซ์ด้วยเหรอเราชอบกินซ่าซ่า
ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู
เฮ้ย
เฮ้ยมีเตาผิงเพื่อนๆ
อะไรหรอ ว้าว สุดยอด ว่าแต่เตาผิงอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อเราต้องเอาไม้เข้าไปใส่ใช่ปะ
นี่ไง เอ้า อบอุ่นร่างกายไงเพื่อน
เฮ้ย ไฟมันอุ่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
snowball เพื่อน
ไหนหรอ
นี่ snowball
ว้าวของตกแต่งบ้านเฮ้ย
เขย่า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 
ดูดิพอเขย่าเขย่าแล้วมันมีหิมะออกมารอบๆบ้านเหมือนตอนนี้เลยอะที่มีหิมะตกจนขาวโพลนไปหมดเลยทุกคน
ขอเขย่าบ้างขอเขย่าบ้าง
โอ้ ใครเอา
กิงกอง
ว้าว
มาวางไว้ก็ไม่รู้อ่ะ
กิงกอง อย่าลืมเก็บไฟไว้ด้วยล่ะตอนกลางคืนบ้านหลังนี้ไฟมีจำกัดนะแล้วเราต้องเติมน้ำมันเพื่อเพิ่มพลังงานด้วย
โอเค
อ่า
ถ้าไฟหมดเราลำบากแน่เลย
ขอไปดูด้านบนหน่อยดีกว่าตึ๊ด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 โอ๊ยจุ๊บแจงเธอเอาขามาเตะฉันตกลงอ้า
ฉันเปล่านะ เฮ้ยพวกนายฉันคิดว่านะ
อะไรหรอ
คืนนี้เนี่ยเราแบบว่ามาปาร์ตี้เล่าเรื่องสยองขวัญวันคริสต์มาส
เฮ้ย
เฮ้ยแม่ให้
กันดีกว่าปะ
โอ๊ย
ของขวัญฉัน
ของขวัญของฉันนะแกเก็บของฉันไปทำไม
อุ้ย งั้นเปิดแล้วนะ
อร่อย
อู้ แคนดี้
ได้อะไรมาหรอ
แคนดี้
อู
เฮ้ยคุ้ณได้ปลากระป๋องตาสามแม่ครัวมาเหรอ
<chuckles>
ไม่ใช่แล้วอันนั้นเขาเรียกว่าน้ำซาซาซูซูต่างหากนะแฟนต้าน้ำส้มอ่ะ
น้ำใส่รุ้ง
ฉันเก็บ ไขควงมานะ เผื่อว่าเราจะได้ใช้ตอนกลางคืนอุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันได้กล่องของขวัญเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ขอมั่งดีขอมั่งดี
กล่องของขวัญมาดูซิว่าฉันได้อะไร
ได้อะไรอะได้อะไร
ติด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 
อะไรอะ
จุงกระโบจุงกระโบบูบูบู
แคนดี้เหรอโอ้โห
ได้ candy กันหมดเลีย
อันด พี่กิตไม่ได้ของขวัญเลยเหรอน่าเศร้าจังเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เราแอบแกะตั้งนานแล้วเพื่อนดูข้างหลังดิ
เป็นคนที่ถูกลืม
เฮ้ย
โอ้พี่กิตก็ได้ candy เหรอฉันไม่รู้ว่า candy เอาไว้ทำอะไรอ่ะอาจจะเอาไว้กินเพื่อเพิ่มพลังมั้ง
ใช่ เอาไว้อม แคนดี้ก็ต้องเอาไว้อมดิเพื่อน
ก็ได้
อาจจะอมแล้วทำให้สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
อ๋อ
เฮ้ย
แคนดี้ร้อน
แล้วก็เราอาจจะใช้ไฟคริสต์มาสอันนี้เนี่ยใช้สำหรับจัดปาร์ตี้ในคืนนี้ก็ได้นะพวกเราเนี่ยย่างไก่กินแล้วก็ดื่มน้ำอัดลมเคล้ากับหิมะที่กำลังตกอย่างสวยงามวู
นี่มีคุกกี้ด้วยอ่ะ
ว้าว
้
เพื่อนๆดูดิบนโต๊ะอ่ะ
มีสุกี้
ใช่ว่าแต่เฮ้ย
เฮ้ย
ฉันเผลอไปกดวิทยุอะ
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
ประกาศประกาศนี่ คือประกาศฉุกเฉินในย่าน
We inform you that there has been a significant radioactive spill at a factory near your location.
ชุมชนของพวก เรา ตอนนี้เกิดเหตุ ประหลาดขึ้นอีกครั้ง เหมือน ปีที่แล้ว ดูเหมือนว่า สัตว์ประหลาดตัวเดิมจะ
Multiple unknown anomalies have been reported soon after these
กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับรูปลักษณ์
โอ้
incidents.
ใหม่
Your safety is priority, and we urge you to take immediate action.
มันทนกับความ หนาว มันทนกับไฟ และมันยังมี ความดุร้ายเพิ่ม
Follow these instructions to protect yourselves and your loved ones
ขึ้นอีก อยากให้ทุกๆ คนโปรดระวังและปิดบ้านให้พร้อม
while your government works on addressing the situation.
อย่าลืมใช้ไม้ในบ้านปิดทุกหน้าต่างปิดทุกประตู
If you are at home or work, remain indoors and seal all windows and doors.
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุด่วน เหตุร้ายให้โทรหาพวกเรา
If you come across an anomaly, try to scare it off but do not interact with it.
ทันที ค่ำคืนนี้อาจ เป็นค่ำคืน ที่
If the anomaly finds way into your house,
ยากเย็น สำหรับคุณแต่ขอให้อดทนมันจะผ่านไปได้
do not fight it. Hiding is the only option.
ดีอย่างแน่นอน
Keep your television, radio, or other communication devices on.
จุ๊บแจ ง
Listen to official updates and
เอาอีกแล้วอ่ะ
อีกแล้ว เนี่ย
instructions from your local authorities.
มันมาอีกแล้วอ่ะเพื่อน
กลับได้ไหมอะ ไม่ไหว
ให้ตายเถอะ นี่มันกลับมาเหมือนปีที่แล้วอีกแล้วเหรอเนี่ย สิ่งที่พวกเราต้องทำคือติดกล้องสอดส่องดูทุกๆที่
อยากกลับบ้าน
เติมน้ำมัน หาของทำไฟให้แบบว่าสว่างอยู่เสมอ แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าต่างด้วย และตอนนี้ที่สำคัญก็คือในยามกลางดึก เราต้องคอยเติมฟืนเติมไฟด้วยเพราะว่าที่นี่หนาวมากเลยอะ
โอ้โห
เอ้า
ลำบากกว่าเดิม
แล้วเมื่อกี้เหมือนเขาบอกว่าคืนนี้มันจะมีพายุด้วยอ่ะ
อ๋อพายุ
จะไม่ไหว
โอ้ตายแล
หิมะเหรอ
จริงๆนะเนี่ย
้ว
ฉันไม่อยากให้มันเกิดเรื่องบ้าแบบนี้เลย เอาเป็นว่า
ก็นายชวนพวกเรามาเองอ่ะ
แหมใครจะไปรู้ล่ะว่ามันจะโหดร้ายขนาดนี้อะ งั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือ รีบไปติดกล้องก่อนดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเราเติมน้ำมันให้
เดี๋ยวฉันขออนุญาตไปติดกล้องก่อนนะ
เราเติมน้ำมันให้
โอเคโอเคโอเค เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มาที่นี่แล้วก็ป่านนี้พวกเราก็ไปเที่ยวห้างกันสนุกสนานแล้ว
ใช่
เออ
ใครชวนมาวะนี่
เฮ้ย ฉันแค่จะมาเอาของอย่างเดียวอะใครจะไปรู้ว่าแม่ฉันตกแต่งบ้านซะสวยขนาดนี้แล้วก็เราอยู่กันจนดึกตอนนี้ก็คงไม่มีรถหรือว่าอะไรที่สามารถกลับไปได้แล้วละมั้ง
ฉันวิ่งกลับไปเลยได้ไหม
เออ
เฮ้ยรถ
ไม่ได
ฉันฝ่าอากาศหนาวได้ไหม
้
เราน้ำมันหมดไง
คงต้องรอพรุ่งนี้เช้าอ่ะให้แม่ฉันกลับมาแล้วก็รับพวกเรา
เดินก็แล้วยอม
โอเคติดกล้องที่หนึ่งแล้วต่อไปติดกล้องที่สอง จุ๊บ
ฉันหยิบไม้แล้วไม่รู้อ่ะ
หยิบไม้ไปคนละอันเลยเพื่อนเผื่อกลางคืนเราหนาวเราถือได้คนละอันน่ะมือไอ้ไม้อะ
แล้วกลางคืนถ้าเกิดว่ามีผีไส้ไหลมาล่ะ
แล้วก็ไม้
พวกเราจะออกมาเอาไม้ได้ยังไงแค่ลำพังออกมาเติมฟืนเติมไฟเติมน้ำมันเพื่อเอาอากาศหายใจในบ้านยังทำไม่ได้เลย
แล้วก็ไม้
มันจะไปยากอะไรเอาสล็อตไปเผา
อะ
อ่า
ได้เหรอ
เอาสล็อตไปเผาแทนฟืนได้อยู่นะ
โอ้ ยเอาทีวีนายไปเผาดีกว่า
ไม่ฉันไม่มีทีวีตอนนี้ทุกคนหน้าเหมือนกันหมดเลย <laughs> ตอนนี้
ฮึบ
ทุกคนเป็นโนบ
ติดกล้องอันสุดท้ายเรียบร้อย
มืดแล้วมันเริ่มมืดแล้ว
พระอาทิตย์ตกดินแล้
6 โมงแล้ว
ว
เราเติมน้ำมันให้เพื่อนนายขึ้นไปนอนกันได้เลยนะ
เฮ้ย โอเคฉันปิดประตูด้วย ข้างๆก็ไม่มีอะไรพี่กีดหันหน้าออกมาหน่อยสิฉันอยากรู้ว่านายอยู่ในนั้นไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลหวัดดี
เติมน้ำมันอยู่เพื่อนหุ้ย
เอ้ยฉันสาดแฟลชใส่นายได้ด้วยล่ะ
ตกใจหมดเลย
อย่าลืมเติมน้ำมันด้วยนะการสาดแฟลชเมื่อกี้เนี่ยน่าจะทำให้ <laughs> น้ำมันหายไป 20%
น้ำมัน น้ำมัน
ฮะ
หายไปเยอะเลย
หายไป10เลยเพื่อนเมื่อกี้
<laughs> โทษทีงั้นนอนเลยนะ
นอนเลยนอนเลย
ราตรีสวัสดิ์
โอ้
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
หนี่มันเที่ยงคืนแล้วดู
พายุหิมะเข้าอ่ะ
ประกาศฉุกเฉินนั่นเป็นจริงด้วยมีพายุหิมะเกิดขึ้นแล้ว
ดิดูพายุ
อุ้ยข้างนอกน่ะ
ตอนนี้เราลองลงไปดูด้านล่างดีไหม
เพื่อนยาข้างนอกหนาวมากโอ้ย
พี่กิตเป็นไงบ้างอย่าลืมเอาไม้ขึ้นมาด้วยนะ
หนาวมาก
โอ้ทุกคน ไฟกำลังจะมอดรีบๆมาเติมไฟแล้ว
เจอไฟด่วนๆเลยเพื่อน
ไฟไฟ อึบ
โอ้โห ไฟเติมหนึ่งอันได้มาแค่ประมาณ2 วิเองอะพี่กิตปัดไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
มันอยู่ข้างล่างเมื่อกี้มันอยู่ข้างล่างไฟดับแล้ว
โอ้โห ใครมาเติมไฟให้หน่อย
กำลังวิ่งไป
ขอบคุณมาก เมื่อกี้มันมาตรงหน้าต่างฉันพอดีเลยอะ
เฮ้ยต้องเติมไฟอีกมันน้อยหน่อย
ไม่มี ไม่มีใครดูโอ้
ขออีกขออีก
ฉันเอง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  ดูข้างบนให้หน่อยนะ
กำลังขึ้นไปข้างบนกำลังขึ้นไปข้างบนเอา
โอ๊ยตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้วหนาวมาก
โอ้ยอย่าวิ่งชนดิ
ขอบคุณมากเลยจุ๊บแจง
ไปตรงห้องน้ำเลยตะกิด
ฉันคิดว่าตัวฉันต้องออกไปข้างนอกเพื่อนฉันต้องออกไปเอาของ
โอเค ฉันจะดูตรงนี้ให้นะฉันจะลองกินเยลลี่ด้วย ยำยำยำ
เฮ้ยตรงไหน
เฮ้ยฉันได้ยินเสียงหน้าต่าง
มันมาข้างล่างเอ้ย
ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เอาบนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยฉันหนาว
ฉันก็หนาวเหมือนกันอะทำไงดี
โอ้ยจะหนาวตายแล้ว
พวกเราแทบจะแข็งตายแล้วจุ๊บแจงกลับมาหรือยัง
ฉันมาแล้วเพื่อนเราต้องช่วยกันดิ
โอเค
ไม่เอาด้วยนะข้างผาข้างบนนะตะกิด
ทุกคนช่วยกันดูหน้าต่างด้วย
ข้างบนไม่มีคนดูนะ
ตอนนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไร
โอ้ยไฟดับไฟดับ
เวลาประมาณตีหนึ่งแล้ว ขอสองคนครับขอสองคนออกไปหน่อย
ผมไปอยู่
ฉันออกมาอยู่
พี่กิตอยู่ข้างบนใช่ไหมส่วนฉันอยู่ข้างล่างนะ
ผมอยู่ข้างบน
ฉันจะคอยตรวจตาหน้าต่างทุกอันให้อย่างดีเลย
หนาวหนาวหนาว
โหชั้นบนมัน
เปิดไฟทิ้งไว้ได้ไหมเนี่ย
หนาวมาก
เปิดไฟก็ไม่ช่วยทำให้ที่นี่อุ่นขึ้นอะ ไฟหมดแล้วไฟมอดแล้วตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังจะตายกันหมด
โอ้ย มันมามันอยู่ เออ
เสียงอะไร
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ล่างอยู่หน้าบ้าน
ทำไง
แอบ
ไม่ไหวแล้วเร็ว
ดีช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว ฉันออกไปข้างนอกไม่ไหวแล้ว
โอ้ยไฟมันอยู่ได้แค่แป๊บเดียวเองอะไฟดับอีกแล้ว
พวกเราต้องออกไปทั้งหมด4 คนพวกเราต้องออกไปทั้งหมด4 คน
ใช่นายเจอฉันนอนอยู่
อ้าวสวัสดีพี่ไหม นายโอเคไหม
<laughs> ไม่โอเคเท่าไหร่ฉันโดนกระซวกไส้ไหล
โอ้ยให้ตายเหอะแล้วเราจะอยู่รอดยังไงเนี่ย
เออ
นั่นน่ะสิออกซิเจนก็หมดด้วยอะ ฉันเติมออกซิเจนที่บ้านก่อน
โอ้ฉันตาย
โอ้มันยาก
ฮะ
โอ้โห
อ้าฉันตาย
เอื้อตายตายคาหิมะเลยครับ
พวกเรา
ก็นายพวกนายต้องออกมาข้างนอกทั้งหมดเพื่อมาเอาฟ
ไฟดับตาย
ืน
โอเค ออกไม้ตรงทางเดินเพิ่มอีกหน่อย ปอก นี้ด้วย
ข้างในจะรอดกันใช่ไหม
ปอก ฉันคิดว่าฉันน่าจะรอดนะตอนนี้ฉันกับพี่กิต
คิดว่านะ
เราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วก็
โอเคฉันกำลังส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนายอยู่
บอกเลยว่าห้องน้ำเน้นๆ มันเป็น Watcher เหรอ
ใช่ นายเต็มตัวเลย
มันใกล้จะมาแล้วเหรอตอนเนี้ย
ใช่
ฉันได้ยินเสียงแล้ว
เอาแล้ว ดูดีๆ
กำลังมองอยู่กำลังมองอยู่ จ๊ะเอ๋
ตะกิดเจอ
ข้างล่าง
ด้านบนไม่มีครับมันอยู่ด้านล่างโอเค
เติมฟืนเติมไฟด้วยนะจ๊ะผมเติมแล้ว
คุยเป็นไงบ้างครับ
เติมชาโคอีกหนึ่ง
โอเคเฟิร์นได้อยู่
ฉันติดแผ่นไม้จากด้านบนค่อนข้างเยอะหน่อยนะเพราะว่ามันหัวโค้งอ่ะมันวนไม่ได้
อือฮึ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  โอ้
โอ้เยี่ยม
ตีหนึ่งแล้วมันน่าจะมาอีกรอบนึง
บรรยากาศตอนนี้ดีมาก ฉันอยู่ในห้องน้ำดมกลิ่นส้วมไปเรื่อยๆอ่ะ
ดีตรงไหนฮะได้กลิ่นชาโค
ชาโคแล้วเหรอ
ผมเติม charcoal ไปแล้ว
พี่กิตมีไม้ไหมฉันมีนะไม้อ่ะ
ผมเติม charcoal ไปแล้วหนึ่ง
เยี่ยม
มันน่าอยู่ข้างบนนะเปล่า
ข้างบนเหรอขอดูแป๊บ ชึบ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 
จะมาแล้วครับระวังครับ
เริ่มจากที่ห้องน้ำก่อนฉันคิดว่าถ้ามันมามันควรที่จะตามกลิ่นห้องน้ำฉันมา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
นายขี้เหรอ
เกือบจะเป็นแบบนั้น ปีนมาดิ เฮ้ยมันอยู่ตรงฉันจริงๆด้วย นี่แน่อย่าทำลายอย่าทำล
เอาได้เลย
โอเคนายลงมาเติมไฟเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมัน
าย โอเคเราตอกเอ้ยเราเติม จริงๆเราสามารถออกไปด้วยกันได้นะพี่กิต
ไม่
กำลังจะตีสองครับผม
ฉันว่าฉันออกไปด้วยดีกว่าเพราะว่า มัน
ระวังหนาวตุย
มันมี เวลาอยู่อะ ไฟเราน่าจะอยู่ได้นาน
พี่กิตรีบพี่กิตรีบพี่กิตรีบ
ให้ตายเถอะ stamina ฉันก็ไม่มีด้วย แล้วตอนนี้ก็ตี 2หนาวก็หนาว ไปเข้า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 ไป เดี๋ยวตุ๊ก ฉันขึ้นไปดูข้างบนเหมือนเดิมนะ
Is
Monster is coming
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาอยู่ไหน เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยไหน
อย่ามาตรงฉันแล้วกัน โอเค วู้
นายจะมาเติมฟืนได้ไหม
ได้อย่างง่ายฉันเองฉันเอง
มันจะมอดแล้วเพื่อน
นายมาเติมฟืน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปืนร้อนๆจ้า
กินหนาวไม่พักเลย
รีบไปพี่กิตรีบไป
หนาวสุดมากไปกินดื่มเครื่องดื่มไปก่อนเลยนะ ไฟกำลังจะมอดแล้วไฟของพวกเราสองคนน่ะ
ผมไปแล้ว วิ่งสุดแรง
โอเคงั้นฉันกลับขึ้นไปข้างบน
ฟึด
กิจต้องให้จอหายขาวก่อนนะ
การเล่นสองคนเหมือนมันจะผ่านตี 2ตี 3ไปได้ง่ายมากนะทุกคน
สล็อต
เฮ้ยตรงไหนข้างบนข้างบน
ว่าไงเอ้ยได้ยินเสียง
ปืนอีกไหม
ข้างบนข้างบนข้างบน
ใช่ใช่ตรงฉัน โอเค
เฮ้ยสุดยอด ต้องใช้ฟืนอีกสล็อตต้องใช้ฟืนอีก
มีฟืนไหมสล็อตอ่ะ
พี่กิตวิ่งได้
เรา ทั้งสองคนไป
อ่ะผมเปิดประตูไว้แล้วอ่ะ
ฮะให้ฉันไปคนเดียวเหรอ
เปล่าผมไปด้วย
ไม่พี่กิตออกไปแล้ว
ไปด้วยกันตะกี้ออกเก็บมาละ
เฮ้ยทำไมช่วงตี 3เหมือนอากาศมันจะหนาวขึ้นยังไงไม่รู้
กำลังจะตีสี่นะครับอาจจะมาตอนต้นตีสี่นะฮะ
ตอนตี 4กำลังไปกำลังไป
เร็ว
ปิดตู้แล้ว
อีกประมาณ10 วิสล็อต
เย้ปิดประตูขังฉันทำไมเปิด
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ยามสี่ครับ
ฝั่งอากาศหมดอากาศหมดอากาศหมด
พี่กิตขึ้นมาข้างบนให้ฉันหน่อย อากาศหมดอากาศหมด
โอ้ my god
ทำไงดีอะ ไปดิ
อ่ะ
มันมาข้างบนเหรอ
มันมามันมาเราออก
ออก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  ปิดประตูด้วย
มันอยากเข้าส่วนเราอยากออก
อยู่ในบ้าน ไม่ทันไม่ทัน
นายตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย ตอนนี้ชักกับพี่กิตออกมาข้างนอกอ่ะเพราะว่ามันอยู่ในบ้านเรา
เติมเลยเติม
เราจะขังมันไว้ในบ้าน
พอแล้วพี่กิตเดี๋ยวหนาวตาย
อีก30 วิตี
เอาฟืน
5
มันอยู่ในบ้านเราแบบถาวรเลยนะตอนเนี้ย
แล้วฟืนอ่ะพี่แป้งมีฟืนไหม
เอ้า
พี่มี
เฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตตาย
อีกตาย
สวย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 ฉันเข้าไปข้างใน
สวนกันที่มุม สวนกันที่มุม
ปิดประตูปิดประตู
Oh my god
มันกำลังจะชิ่งมันกำลังจะชิ่งอีก10 วิ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน มันไปแล้ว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 
เฮ้ยมันยังไม่ไปมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป
มันไปหาแป้งหรือเปล่าวะน่ะ
มันไปตรงมันยืนอยู่หน้าบ้านมันยืนอยู่หน้าบ้าน
มันเหมือนมันรอตรงหน้าต่าง
ได้โปรดอย่าเข้ามาเลยนะนี่ตี 5แล้ว
เฮ้ยมัน
ไฟไหม้
ไปหรือเปล่า มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไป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 
ไปเอาฟืนเลยไปเอาฟืนเลยไปเอาฟืน
เติมเลือดเลยนายมีอะไรกินกินให้หมด
ไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่มีไม่เหลือไม่อะไรเลยทั้งสิ้น
อีก 30 วิแป้งอีก30 วิ
เฮ้ยไฟฉันมอดแล้วไฟฉันดับ เอาฟืนกลับบ้านเอาฟืนกลับบ้านก่อนที่จะหนาวตาย
ไม่แป้งไม่มีเลือด
ขอร้องล่ะ6 โมงสักทีเถอะ6 โมงเช้า
เร็วๆค่
แล้ว
6 โมงเช้าได้โปรด
ะ
เอ๊ะปิดประตู เติมฟืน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 
เอาฟืนเติมฟืน สวยเก่ง
อีก10 วิ
นายอยู่รอดให้ได้10 วิเพื่อน นายเข้าตู้ไปเลย
เข้าตู้ไปเลยเข้าตู้ไปเลย
ตายละ bye bye
มันมาแล้ว
อย่านะ
โอเค
อย่า
โอ้
โอ้ my god จากที่เราเล่นประมาณ30-40 รอบที่ผ่านมา
โอ้ ปวดหัว
ในที่สุดอะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสวรรค์ฉันบอกเลยนะว่าพวกเรานี่ถือว่าโหดมากๆนะที่สามารถจะเล่นด่านแบบระหฤโหดแบบนี้ได้ จะบอกว่าแมป4คนนะคะจะยากที่สุดนะเพราะว่าเขาคิดว่าเรามีคนเยอะใช่ไหมแล้วก็พยายามเนี่ยให้เราเติมฟืนเติมไฟเยอะนะคะแต่ว่าพอเราลดลงมาเหลือประมาณสัก2คนเนี่ยยังพอมีเวลาที่จะเดินไปหาฟืนหนีผีแล้วก็โอ้โหหลายอย่างเนาะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วฉันพูดตรงๆเลยนะว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากแบบเนี้ย
ใช่ฉันก็เหนื่อยแล้วเหมือนกัน
เหนื่อยด้วย
ฉันรออีเวนต์วาเลนไทน์เลยเผื่อมีผี2 ตัว
โอ้รออีเวนต์สงกรานต์แล้วเผื่อผีสาดน้ำอ่ะ
โอ้โห นายเล่นคนเดียวนะสล็อต
<laughs> โอเคค่ะแล้วถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye
บ๊าย
บาย
bye
บาย
บาย